สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดพัทยา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดพัทยา เทศกาลงานว่าวพัทยาหรือว่า Pattaya kite festival สองพันยี่สิบสาม ก็อยู่ระหว่างหาดพัทยาเหนือแล้วก็พัทยากลางครับ ก็อยู่ติดห้างเซ็นทรัลนะครับ อยู่หน้าห้างเซ็นทรัล วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีพอสมควรครับ ลมค่อนข้างแรงอากาศเย็นสบายครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็มามาเที่ยวมาชมครับ มีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ดูบรรยากาศข้างหลังครับ โอ้โห สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เทศกาลงานว่าวพัทยาปี สองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยภาพไปเรื่อยๆนะครับ ว้าวก็ท่านไหนที่ยังไม่มาครับก็รีบมานะครับ มีเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ มาชมบรรยากาศของงานว่าวพัทยากันครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ น้องพยูน อ๋อ น้องครับ <laughs> วันนี้หาดทะเลครับ มันลมค่อนข้างแรงพอสมควรครับ ช่วงค่ำๆก็ลมเย็นครับ ยังมีเวลาครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ยังมีเวลามาเที่ยวมาชมกันครับ
สนุกไหมจ๊ะ
ช่วงเย็นอากาศกำลังดีลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ก็ดูบรรยากาศยาวๆไปครับ ก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ค่อนข้างสวยงามลมค่อนข้างแรงพอสมควร ยังมีเวลาครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มาชมนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ ก็สามารถมาชมได้ครับที่หาดพัทยากลาง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับมีเวลาก็มาเที่ยวมาชมกันนะครับสวัสดีครับ